เฮ้ย อุ้ย อุ้ย อย่า โอ้เชี่ยมันโดดตามกูไปอีกเอาชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่า โอเคไอ้เชี่ย แม่ง hard จริงๆว่ะ โอเค สวัสดีครับ ผม Aonsunti Channel วันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Ark Survival Evolved Part ที่ 4 นะครับ โอเค อย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อครั้งที่แล้ว เมื่อ part ที่แล้วว่าผมจะไปเกิดจุด hard นะ คือจุดที่ยากอะแหละ จุดที่มันใช้ชีวิตลำบากอะซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเกิดจุด hard แล้วก็ถ้าผมตายอีกเดี๋ยวผมจะย้ายมาจุดที่นอนผม โอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เหมือนเดิม แสบตา แล้วก็ lag ไหนนี่คือจุดที่ยากก่อนเนี่ย ยากก่อนเนี่ยทำไมดูทรงกูเหมือน มันดูทรงเหมือนให้กูเกิดเมื่อกี้เลยวะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน hard คือ hard แบบไหน hard แบบใช้ชีวิตลำบากเลยไหม หรือว่ายังไง หุ้ย ชิบหายผมเจอตัวนี้แล้ว จับ ต้องจับ ก่อนจะจับต้องทำคราฟนั้นก่อนนะดิ ที่มันล็อกขา อันไหน โซ่ล็อกขาที่มัน นี่ขาดอะไรอะ ขาด หนังสัตว์ดิ โอ้โห เฮ้ย อุ้ย อุ้ย อย่า โอ้ตกใจหมดเลย โอ้เชี่ยมันโดดตามกูไปอีก เอาชิบหายแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยอย่า โอเคไอ้เชี่ย แม่ง hard จริงๆว่ะ กลับเถอะ กลับที่เดิมเถอะ กลับที่เดิมเถอะ ชิบหาย แล้วก็เดี๋ยวบิน ไปเอาของแล้วกันที่จุดตาย จุดตายที่เดิมอะ ที่เดิมที่เป็น part ที่แล้วอะครับ เดี๋ยวไปดูสิยังอยู่ปะโหแล้วมันน่ากลัวมากเลยอะ พวกงูพวกอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูผวาเลยอะแบบเจอจระเข้พุ่งใส่อะ แถวนี้ปะวะจำไม่ผิด แถวหนองน้ำอะแต่ไม่รู้แถวไหน ไหนวะ กูตายตรงไหนวะแล้วโอ้โหแล้ว part ที่แล้วน่ากลัวน่ากลัวชิบหายเลย อยู่ดีแม่งพุ่งใส่หน้า ผมจำจุดตายตัวเองไม่ได้วะตายตรงไหนวะ เฮ้ย โอ้ยเชี่ยงูสองตัวเลย ขนลุกเลยอะ ผมหาจุดตายไม่เจอแล้ววะ เสียงเหมือนงูเลย โอ้ยงูงูงูไปด้วย ไปเลยไปเลย ผมน่าจะดูแผนที่ดิ บ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วผมเดินมาทางไหนเมื่อวานเอ้ยเมื่อ part ที่แล้ว ผมว่าผมหาของไม่เจอแล้วล่ะ ปล่อยเลยไหมปล่อยเลย เดี๋ยวไปหาทางออกข้างนอกแล้วกัน เดี๋ยวเตรียมตัวก่อน เนื้อเน่าเอ้ยเนื้อเน่าเนื้อเน่ามีแล้ว แล้วก็ทำเป็น ทำไม่ได้เบอร์รี่ไม่พอ ใส่เนื้อเน่าแล้วก็ เบอร์รี่ทั้งหมดเลย ปึ๊บเอามาให้หมดเลยไหม หมดแล้วนะมาผมต้องเริ่มใหม่หมดเลยเนี่ย อันดับแรกไปต่อยไม้ทำอะไรก่อนแล้วกัน หรือมีอยู่แล้วลองดูซิ มีบางอันอะ หมอกลงว่ะทำไมหมอกลงวะ ปึ๊บเอามาครับ หวาน เพื่อเอาไม้ หิวน้ำเหรอเออหิวน้ำหิวน้ำไม่ได้ร้อน โอ้ยใจเย็นพวกใจเย็นพวกกูลงน้ำให้แดกไป โอ้ย ปริญญาอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยมึงจะเอากูทุก part เลยปะวะ โอเคแล้วก็ครับธนูอันนึง อันนี้อันนึง ลูกธนูอีก ตัวกับสี่เลยเหรอ เอาไว้หมดเลย ปึ๊บแล้วก็นี่อีก40เอาไว้หมดเลย ทำขาไปเรื่อย <coughs> โคราชปะแล้วก็ อยากไปล่ากบมากเลยไปล่ากบดีฝ่า อยากได้กบอะ ไม่รู้ว่าผมรู้สึกได้ว่ากบมันทำให้ผมสลบอะมันต้องมีอะไรดิ ลองไปล่าดูก่อน เฮ้ยนี่ไงใกล้ๆ หายละ อุ้ย อืม อืม เฮ้ยเออเชียสวย เชียอะไรเนี่ย เฮ้ย ขอร้องอย่า เอากูดิ อย่าทำ มากูนี่มากูนี่ ไป กบมันกินอะไรอะ เนื้อไหม ผลไม้เปล่า โอเคได้กบแล้ววะโอเคเดี๋ยวไปเรียกไอ้หานั่นมาก่อนนก จับง่ายเหมือนกันเว้ยแป๊บเดียวได้แล้วอะ ไป ตามไม่ทันนะพวก สวยสวยสวย ทันไหมเนี่ยเออทันว่ะ กระดึบมากระดึบมา ได้กบมาแล้วเดี๋ยวขี่กบดีกว่าวะ จะบินโฉบกูทำเพื่ออะไรเนี่ยเฮ้ย นั่นไง โอ้ยอย่าที่ขาไม่แตก ตามทันเปล่าเฮ้ยตามทันว่ะมันไวอยู่นั้นเนี่ย มาพาสมาชิกใหม่เข้าบ้าน มาเลยมาเลยมาเลย ปึ๊บ สิ่งที่ต้องใช้นะคืออะไรวะปูนอะ น้ำมันนะมันเป็นน้ำมันแล้วน้ำมันมันหาจากไหนแล้วเนี่ย ผมต้องหาน้ำมันจากไหนอะ เออไม่มีเว้ย ตอนแรกคิดว่ามีน้ำมันอยู่ในตู้แต่ไม่มีหรือต้องคราฟมีคราฟปะ นี่ไง ใช้อันนี้อ่ะ ปึ๊บ หิน8 อันไม่พอหินไม่พอ มาฟาร์มหินกัน พอแล้ว ปึ๊บ โอ้ตกคอว่ะ ใส่หินลงไปนะครับแล้วก็เอาไปหมดเลยปะคราฟมาได้กี่อัน3 อันเองเหรอ แปลว่าไอ้นั่นไม่พอเคี่ยวไม่พอ ตอนแรกมีเยอะแยะเลยไม่เหรอเคี่ยว หรือเข่าเนี่ยแหละไหนหมดอ่ะ เฮ้ยหมดจริงเหรอ อ๋อนี่ไงโอ้ตาบอดเว้ย เนี่ยได้แล้ว เอาเสื้อมาหนึ่งด้วย รองเท้าได้ใส่ไหมใส่แล้วใส่เสื้อก่อนปึ๊บ ไหนกบน้อย ปึ๊บนี่อ่ะ เอ้ยเอาวะ คลิกขวาสวัสดลิ้น C อะ C ทำอะไรไม่ได้อะ X ทำอะไรไม่ได้เว้ย นี่อ่ะเฮ้ยมันเท่อยู่นะ <laughs> ขี่กบอ่ะมันดูแบบ ตัวป้อมๆอ่ะ เฮ้ยจะว่ายน้ำข้ามคลองได้สบายเลยวะ เอ้า ทำไมมันเลี้ยวไม่ได้วะ ไม่ผมบังคับเลี้ยวไม่ได้วะ เอ๊ะแต่เลี้ยวไม่ได้วะอันนี้งงอยู่ เอ้ยแล้วผมจะทำไงมันเลี้ยวไม่ได้อะปกติมันเลี้ยวไม่ได้หรอ ปกติมันเลี้ยวไม่ได้หรอ ไหนลองขี่ตัวนี้ดิหรือมันเป็นที่ผมวะ เลี้ยวได้หรือเปล่า หรือกูบังคับไม่ดีวะลองดูใหม่ดิ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้ว เดี๋ยวถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเจอกัน
And now I know my heart is a ghost town.